สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie live thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลนะคะข่าวแรกเลยค่ะ ฟุตบอล FA คัพรอบที่ 5 สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ก็ได้ประตูออกนำจากฟิลโฟเดนตั้งแต่นาทีที่ 7 ค่ะ ตามด้วยโฟเดนกับเควินเดอบรอยนะคะ บวกเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ ช่วยให้เรือใบสีฟ้า จบลงด้วยชัยชนะ 3-0 เข้าสู่ FA คัพรอบก่อนรองชนะเลิศไปค่ะ แล้วก็ต้องมารอฟังผลการจับฉลากในคืนวันพุธนะคะ ว่าจะได้เจอกับใครในรอบก่อนรองชนะเลิศ FA คัพอีกหนึ่งครั้งค่ะ ฟุตบอลกันโชเซเรียอาค่ะยูเวนตุสกับโตริโนนั่นเองนะคะเขาก็ไปเจอกันค่ะปอป็อกบาค่ะได้ฉลองเดบิวต์ครั้งที่ 2 ให้กับทางยูเวนตุสด้วยชัยชนะเช่นเดียวกับเฟเดริโกเคียซานะคะที่กลับมาลงสนามได้อีกหนึ่งครั้งหลังจากที่เขาเจ็บไปนานนั่นเองค่ะพร้อมกับทำแอสซิสต์ช่วยให้ทัพม้าลายเปิดบ้านแซงโตริโนไปทั้งหมด 4-2 ด้วยกันค่ะเก็บเพิ่มไป 35 แต้มจาก 24 นัดนะคะแล้วก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ 7 ของตารางค่ะ และฟุตบอลเซเรียอาอีกหนึ่งคู่นะคะโรม่าก็ไปเจอกับเคโมเนเซ่นะคะโรม่าในเกมนะคะก็เป็นฝ่ายที่ตามหลังค่ะส่วนเจ้าโจเซ่มูรินโญ่นะคะเขาก็ดันรับใบแดงตั้งแต่ในต้นครึ่งแรกเลยค่ะถึงแม้ว่าเลโอนาร์โดนะคะจะยิงประตูจุดความหวังให้กับทีมแต่ว่าสุดท้ายค่ะก็โดนเพิ่มอีกนะคะจากจุดโทษทำให้เกมเนี่ยพลิกล็อกไปเลยนะคะบุกแพ้เคโมนิเซ่ไปทั้งหมด2-1 ค่ะซึ่งเป็นชัยชนะในลีกนัดแรกประจำฤดูกาลนี้ของทีมบ๊วยเซเรียอาอีกด้วยค่ะพร้อมกับไต่ขึ้นไปอยู่ที่อันดับ 19 นั่นเองค่ะ มิเกล อาร์เตต้าค่ะกุนซือของอาร์เซนอลนะคะเขาให้คำแนะนำกับแกมพอตเตอร์ว่าอย่าปล่อยให้ความกดดันที่ถาโถมเข้ามานั้นนะคะมาทำร้ายชีวิตของเขาค่ะซึ่งพอตเตอร์นะคะเขาก็เกิดความเครียดค่ะหลังจากที่ได้ชัยชนะเพียงแค่ 9 นัดเท่านั้นนะคะจาก 26 เกมนับตั้งแต่ที่เข้ามาคุมเชลซีต่อจากโทมัสทูเคิลนั่นเองนะคะในเดือนกันยายนปีก่อน ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะเขาก็ได้เปิดเผยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าได้ผลกระทบทางสภาพจิตใจอย่างหนักเลยนะคะเนื่องจากว่าเขาและครอบครัวของเขาเนี่ยดันโดนขู่เอาชีวิตอีกด้วยนั่นเองค่ะ ลิเวอร์พูลค่ะได้เปิดตัวเลขของงบดุลปีล่าสุดออกมานะคะซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยแบกภาระค่าเหนื่อยจากเดิม 314 ล้านปอนด์เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 366 ล้านปอนด์เลยนะคะหรือคิดเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 17% นั่นเองนะคะแล้วก็ได้ประกาศตัวเลขผลประกอบการกวาดรายได้เป็นสถิติสโมสรที่ 594 ล้านปอนด์นะคะในซีซั่นที่แล้วแล้วก็ทำกำไรก่อนหักภาษีไป 7.5 ล้านปอนด์ค่ะสาเหตุที่ค่าเหนื่อยของพวกเขาสูงขึ้นนะคะก็เพราะว่าช่วงนั้นค่ะนักเตะหลายๆคนนะคะก็ต่างต่อสัญญาฉบับใหม่ขึ้นนั่นเองนะคะแล้วพวกเขาเนี่ยก็ยังต้องจ่ายโบนัสอีกค่ะเพราะว่าทีมของเยอร์เกนคล็อปดันไปคว้าแชมป์บอลถ้วยได้ทั้งหมด2รายการนะคะแล้วก็เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกเป็นหนที่3ในรอบ5ฤดูกาลนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนคงจะชอบแล้วก็ถูกใจกันอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยค่ะวันนี้ต้องไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ